สาวฝรั่งคนนี้เธอมีชื่อว่ามาริซาซึ่งเธอได้ทำวิดีโอเดินทางท่องเที่ยวมาแล้วหลายประเทศ และในวันนี้เธอเลือกที่จะมาในประเทศไทย เพราะอยากจะสัมผัสกับบรรยากาศ วิถีชีวิต ผู้คนและวัฒนธรรมของเมืองไทย เธอรู้มาว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนเดินทางมาที่นี่ และติดใจจนไม่อยากกลับ จึงทำให้เธอนั้นอยากจะลองเดินทางมาสัมผัสมันด้วยตัวเอง และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เธออยากจะมาที่นี่ ก็คือเรื่องของอาหาร เมืองไทยนั้นมีอาหารอร่อยๆมากมาย เมื่อมาถึงกรุงเทพ มาริซาก็ได้เจอกับเรื่องราวต่างๆมากมายที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ไม่คิดเลยว่ากรุงเทพจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเธอจะได้เจอกับเรื่องราวอะไรนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมามาริซาเธอก็อยู่ที่เมืองไทย ซึ่งเธอได้เดินทางมาที่เมืองไทยกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง และบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางของเธอว่า มันเป็นการเดินทางที่สนุกมากๆ ในตอนนี้เธออยู่บนดาดฟ้าของโรงแรม และกำลังเพลิดเพลินไปกับการว่ายน้ำในสระที่สวยงามแห่งนี้ ที่นี่เป็นโรงแรมที่มีทำเลดีมาก มันอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพ และบนดาดฟ้าก็มีวิวที่สวยงาม สามารถมองเห็นรอบๆเมืองกรุงเทพได้ วันนี้เป็นวันแรกของพวกเธอในกรุงเทพ เพราะเธอเพิ่งจะมาถึงที่นี่เมื่อคืน ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยพวกเธอก็ได้ไปเที่ยวที่บาร์แห่งหนึ่ง โดยเธอบอกว่าเครื่องดื่มในร้านนี้มีราคาที่แพงมาก แต่มันก็เป็นบาร์ที่ดี ใครที่จะไปที่นั่นต้องเตรียมเงินเอาไว้เยอะๆ มันค่อนข้างที่จะแพงแต่ก็คุ้มค่า เพราะเป็นบาร์ที่มีวิวสวยงามมาก สามารถนั่งดื่มและก็ชมวิวเมืองกรุงเทพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ แถมที่นั่นก็ยังมีร้านอาหารที่อร่อยมากด้วย เธอแนะนำว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมากรุงเทพควรที่จะไปที่นั่นให้ได้ จากนั้นพวกเธอก็บอกว่าจะไปเล่นน้ำแล้ว เพราะตอนนี้ร้อนมาก สิ่งแรกที่พวกเธอสัมผัสได้เมื่อมาถึงกรุงเทพ คือที่นี่อากาศร้อนและมีรถติด จากนั้นพวกเธอก็ได้ลงไปเล่นน้ำในสระ ในระหว่างนั้นเธอก็ได้บรรยายถึงการจราจรและการขนส่งของกรุงเทพ ซึ่งเธอบอกว่าที่กรุงเทพมีเรือโดยสารที่ราคาถูกกว่าแท็กซี่ ทำให้พวกเธอคิดจะประหยัดเงินในการเดินทางด้วยการนั่งเรือ ซึ่งมันก็อาจจะวุ่นวายนิดหน่อย เพราะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางโดยเรือเช่นเดียวกันกับเธอหลายคน พวกเขาเนี่ยก็อยากจะประหยัดเงินค่าเดินทางเหมือนกันกับพวกเธอ และเมื่อเล่นน้ำเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้ออกไปข้างนอกเพื่อสำรวจเมืองกรุงเทพ โดยการขึ้นเรือขนส่งนักท่องเที่ยว เมื่อมาถึงที่ท่าเรือ พวกเธอก็ได้ซื้อตั๋ว ในตอนนี้เธอตื่นเต้นมากๆที่จะได้ขึ้นเรือโดยสารเป็นครั้งแรก มันเป็นอะไรที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ไม่รู้ว่าการนั่งเรือจะเป็นยังไง แต่เธอจะรู้ในวันนี้ จากนั้นเธอก็บอกว่าเราต้องดูให้ดีว่าเราเนี่ยจะไปทางไหน และเรือนั้นจะไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า หากจุดหมายปลายทางของเราอยู่ทางซ้าย แต่เรือจะไปทางขวา เราก็จะไม่ขึ้นเรือลำนั้น เพราะมันจะทำให้เราไปผิดทาง และต้องดูด้วยว่าเรือมีธงสีอะไร หากเป็นธงสีฟ้าจะเป็นเรือที่ขนส่งคนในพื้นที่ เราไม่สามารถขึ้นไปได้ แต่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะขึ้นเรือที่เป็นธงสีส้ม เพราะเป็นเรือท่องเที่ยว และจะไปส่งคุณยังจุดหมายปลายทางที่ต้องการ เรือนี่มันเป็นเหมือนแท็กซี่ทางน้ำ มันมหัศจรรย์มากๆ ที่เมืองไทยมีแบบนี้ จากนั้นพวกเธอก็ได้ขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปยังวัดอรุณ ในระหว่างทางที่กำลังนั่งเรืออยู่นั้น เธอก็ได้เห็นบรรยากาศเมืองกรุงเทพจากแม่น้ำเจ้าพระยา พวกเธอบอกว่าวิวที่นี่สวยงามมาก ที่ริมน้ำมีตึกมากมาย แถมยังมีชุมชนบ้านริมน้ำอีก เธอไม่เคยเห็นวิวแบบนี้มาก่อน มันเป็นสิ่งใหม่ที่เธอได้พบเจอ จากนั้นพวกเธอก็มาถึงที่วัดอรุณ เธอบอกว่าที่นี่มีการแจกน้ำฟรีให้กับนักท่องเที่ยวด้วย ซึ่งดีมากๆ เพราะในตอนนี้พวกเธอกำลังหิวน้ำ อากาศในประเทศไทยร้อนมาก ทำให้เธอต้องกินน้ำอยู่บ่อยๆ เมื่อดื่มน้ำเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้รีวิววัด แล้วบอกว่าวัดที่นี่สวยงามมาก เธอไม่เคยเข้าวัดมาก่อน ที่นี่เป็นครั้งแรกของเธอที่ได้เข้าวัด ซึ่งก็เป็นวัดแห่งนี้ เธอรู้มาว่าคนไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ ทำให้ที่กรุงเทพมีวัดแบบนี้มากมายอยู่ทุกช่วงตึก เมื่อเราเดินไปไหนมาไหนในกรุงเทพ ก็มักจะเห็นวัดอยู่เสมอ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินเที่ยวชมบรรยากาศที่วัดอรุณไปรอบๆ ที่นี่มีเจดีย์และรูปปั้นประติมากรรมที่สวยงามมากมาย แถมยังมีศิลปะบนกำแพงอีกด้วย เธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มันมหัศจรรย์มากๆ นักท่องเที่ยวมากมายต่างพากันเดินทางมาที่นี่ วัดอรุณเป็นที่นิยมมาก และเป็นวัดที่โด่งดังที่สุดในกรุงเทพ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินชมวัดต่อไปเรื่อยๆ และบอกว่าในตอนนี้อากาศร้อนมาก เธอมีเหงื่อออกเต็มตัว อากาศที่นี่ร้อนชื้น ทำให้ยากต่อการเดินเล่น ถึงแม้ว่าเธอจะเตรียมรับมือกับความร้อนของเมืองไทย ด้วยการมีน้ำเปล่าแล้วก็ตาม แต่อากาศที่นี่ก็ร้อนจริงๆ เธอบอกว่ายังปรับตัวไม่ได้กับสภาพอากาศในกรุงเทพ จากนั้นเธอก็ได้พูดต่ออีกว่า ชีวิตของพวกเธอที่อยู่ในกรุงเทพมีอะไรเกิดขึ้นมากมาย กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก และมีวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้กรุงเทพยังเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยว เธอแนะนำว่าหากใครที่จะมาเที่ยวเมืองไทย แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ให้นึกถึงกรุงเทพเป็นสิ่งแรก เมื่อเดินเที่ยวชมวัดอรุณเสร็จแล้ว พวกเธอก็บอกว่า ในก่อนหน้านี้พวกเธอได้จองทัวร์ปั่นจักรยานรอบเมืองกรุงเทพเอาไว้แล้วเป็นเวลาสามชั่วโมง จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่ร้านเช่าจักรยาน และบอกว่าในวันนี้มีนักท่องเที่ยวหลายคนที่จะไปปั่นจักรยานเที่ยวชมเมืองกรุงเทพกับเธอด้วย มันต้องสนุกมากแน่ๆ กับการที่ได้เห็นชุมชนในกรุงเทพ และได้ปั่นจักรยานไปกับเพื่อนใหม่ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน พวกเธอตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ไปปั่นจักรยานในเมืองใหญ่แห่งนี้ จากนั้นทัวร์ปั่นจักรยานก็ได้เริ่มขึ้น เธอบอกว่ามันบ้ามากๆ พวกเธอทั้งเหนื่อยและอากาศก็ร้อน แต่พวกเธอก็มีความสุขกับการปั่นจักรยาน ที่นี่เป็นเหมือนเมืองในฝันของเธอเลย มันทั้งสวยและงดงาม เธอได้ปั่นจักรยานผ่านวัด บ้านเรือน และผู้คนมากมาย ซึ่งทัวร์ก็ได้พาพวกเธอปั่นจักรยานเข้าไปในชุมชนแห่งหนึ่ง ที่เป็นทางแคบๆ เธอบอกว่าเธอไม่คิดเลยว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้ด้วย ผู้คนแถวนี้อาศัยอยู่ในบ้านเรือนที่แออัด ผู้คนที่นี่น่ารักและก็ดูเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมาก พวกเธอดีใจที่ได้มาปั่นจักรยานเล่นที่นี่ และทัวร์ก็ได้พาพวกเธอมาแวะที่วัดแห่งหนึ่ง วัดที่นี่สวยงามมาก แถมยังมีนักท่องเที่ยวอีกหลายคนที่เดินทางมาที่นี่ด้วย จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางกลับ เมื่อทัวร์ปั่นจักรยานรอบเมืองกรุงเทพจบลงแล้ว เธอก็ได้บอกว่าตอนนี้เป็นช่วงบ่าย เธอเพิ่งจะไปปั่นจักรยานและกินอาหารกลางวันมา ซึ่งในตอนนี้พวกเธอกำลังจะเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองกรุงเทพ วันนี้เป็นวันที่ดีมาก และตอนนี้เธอก็กำลังจะเดินทางไปหา Grab มันเป็นแอปที่ดี ใครที่มาเที่ยวเมืองไทยควรจะโหลดเอาไว้ เพราะเราสามารถเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งเราได้ในราคาที่ถูกมากๆ ในระหว่างทางที่เดินอยู่นั้น เธอก็บอกว่าแดดที่ประเทศไทยนี้ร้อนจริงๆ เวลาแปดโมงเช้าก็เริ่มร้อนมากแล้ว ดีที่เมื่อกี้พวกเธอไม่เป็นลมและสลบบนจักรยาน เพราะมีเหงื่อออกมากมายเต็มตัว ที่นี่ร้อนมากๆ ใครที่จะมาเมืองไทย โปรดใช้ครีมกันแดด หรืออุปกรณ์ป้องกันแสงแดดอย่างเช่นเสื้อแขนยาวและหมวก และอย่าลืมพกขวดน้ำติดตัวไปด้วย เพราะอากาศที่นี่อาจจะทำให้คุณขาดน้ำได้ พวกคุณสามารถซื้อน้ำได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่เซเว่น ซึ่งมันสะดวกมากๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดโพ ที่วัดแห่งนี้เนี่ยใหญ่โตมาก และแตกต่างจากวัดที่เธอเคยไปมา พวกเธอจะเที่ยวชมวัดแห่งนี้เป็นที่สุดท้ายแล้ว ในเมืองกรุงเทพมีวัดสวยๆ แต่อากาศที่นี่ร้อนมาก พวกเธอต้องการที่จะหาที่เย็นๆ และนั่งชิล จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางเที่ยวชมประติมากรรมภายในวัดต่อไปเรื่อยๆ ที่นี่มีรูปปั้นที่สวยงาม ซึ่งบ่งบอกถึงวัฒนธรรม แถมที่วัดแห่งนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ เป็นที่สักการะบูชาของคนไทย เมื่อเดินทางเที่ยวชมวัดเสร็จแล้ว พอตกกลางคืน พวกเธอก็ได้เดินทางต่อไปที่เยาวราช เธอบอกว่าในตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว เพราะเป็นตอนกลางคืน พวกเธอมาเดินที่เยาวราชเพื่อหาของกิน และดูว่าที่นี่จะมีอะไรบ้าง ทำไมถึงเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ จากนั้นพวกเธอก็เดินต่อไปเรื่อยๆในเยาวราช และได้เห็นผู้คนมากมาย มีร้านอาหาร ร้านนวด และคลับสำหรับนั่งดื่มสังสรรค์ จากนั้นพวกเธอก็ได้ซื้อของกินและกลับโรงแรม โดยในตอนท้ายคลิป มาริซาเธอก็ได้สรุปการท่องเที่ยวเมืองไทยในวันนี้ของเธอว่า วันนี้พวกเธอสนุกมาก ได้ทำในหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการเข้าวัด เรียนรู้วัฒนธรรมของคนไทย และได้กินอาหารไทย รวมถึงได้ปั่นจักรยานเที่ยวชมเมืองกรุงเทพ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ และสนุกที่สุด มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าทึ่งของพวกเธอ คิดไม่ผิดเลยที่เดินทางมาเที่ยวในกรุงเทพวันนี้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของมาริซาและเพื่อนของเธอที่ได้เดินทางมาเที่ยวในกรุงเทพ ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ